ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้าภาคทวีปมัชฉิมตอนที่สามร้อยเก้าสิบเอ็ดเจ้าสามไปไหนแล้วเทียนเซี่ยจื้อกับเตี้ยเซี่ยจื้อนั้นมองด้วยความตกตะลึงกับอุบัติการที่เกิดขึ้นพื้นที่โล่งเตียนกว่าหมื่นฟุตปรากฏออกมาพวกเขาหวาดกลัวตั้งแต่หัวจรดเท้าสายตาตอนนี้มองดูเสี่ยวเหยียนด้วยความหวาดกลัวมากพลังทำลายล้างระดับนี้ต่อให้เป็นพวกเขาก็ไม่สามารถทำได้เจ้าหนุ่มนั่นเพียงแค่ระดับเซียนพยุทธ์แปดดาวแต่ทำไมถึงได้มีพลังระดับนี้เจ้าเด็กนี่วิปริตเกินไปแล้วเตี้ยเสี่ยจื้อกลืนน้ำลายเฮือกหนึ่ง เจ้าสามล่ะเทียนเสี่ยจื้อนั้นหลังจากได้สติก็มองดูโดยรอบกลับต้องพบว่าไม่เห็นแม้แต่เงาหรือลมหายใจของเหรินเสี่ยจื้อ เหมือนจะถูกเจ้าเด็กนั่นระเบิดไม่เหลือซากไปแล้วเตี้ยเสี่ยจื้อนั้นเต็มไปด้วยความเหลือเชื่อเขาคิดอย่างไรก็คิดไม่ออกเหรินเสี่ยจื้อระดับยอดเซียนพยุทธ์หกรอบกลับไม่เหลือแม้แต่เศษชิ้นส่วนของร่างกายภายใต้การโจมตีของเจ้าเด็กน้อยนั่นพอได้ยินแบบนี้ทางด้านของเทียนเสี่ยจือนั้นก็ยิ่งหวาดกลัวขึ้นไปอีกเหรินเสี่ยจือต่อให้เขาโจมตีด้วยตนเองก็ยังไม่สามารถทำให้ฝ่ายตรงข้ามนั้นแหลกสลายกลายเป็นอากาศธาตุได้แบบเสี่ยวเหยียนตอนนี้เขารู้สึกหวาดกลัวจริงๆรีบเพ่นสิจะรออะไรล่ะขนาดเหรินเสี่ยจือยังไม่เหลือซากแล้วพวกเราจะเหลืออะไรเทียนเสี่ยจือตอนนี้เกิดอาการใจฝ่อขึ้นมามองไปทางเสี่ยวเหยียนหากว่าเจ้าเด็กนั่นโยนบัวเพลิงมาทางเขาเขาเชื่อว่าชีวิตของเขานั้นได้หาไม่แน่นอนและด้วยเหตุนี้เขาจึงไม่อยากต่อสู้แล้วเขาก็เลยตะโกนออกมาด้วยความหวาดกลัวและหนีออกไปหลังจากเสียงตะโกนของเทียนเสี่ยจือตี้เสี่ยจือเองก็เห็นด้วยพร้อมกับรู้ว่าสถานการณ์ตอนนี้พวกเขานั้นถ้าอยู่ต่อไปก็ตายอย่างเดียว หนีพ้นหรือไงแต่ในจังหวะทั้งคู่นั้นกำลังจะหนีเสียงหัวเราะก็ปรากฏขึ้นตามด้วยมืออัคคีขนาดใหญ่นั้น ฟาดลงมา จากนั้นทะลวงผ่านขั้วอากาศและตะปบใส่เทียนเซี่ยจื้อสองคนเหยาเฉินอย่ารังแกกันเกินไปพอเห็นว่าเหยาเฉินยังตามตอแยไม่เลิกเทียนเซี่ยจื้อกับทางด้านเตี้ยเซี่ยจื้อนั้นก็หันกลับมาพร้อมกับทำการปลดปล่อยปานยุทธออกมาจากอุ้งมือและปะทะกับฝ่ามืออัคคีของเหยาเฉินพวกเจ้าสองคนตายไปก็ไม่น่าเสียดายอะไรเหยาเฉินพูดขึ้นพร้อมกับโหมทวีความรุนแรงแขนเสื้อสะบัดออกไปรอบหนึ่งทำให้ปานยุทธดังกล่าวหายไปและฟาดฝ่ามือใส่สองคนนั้นอย่างโหดเหี้ยม ประสบกับการโจมตีนี้พวกเทียนเซี่ยจื้อเองร่างกายก็ลอยออกไปกระแทกกับแอ่งหลุมขนาดใหญ่ในหลุมขนาดใหญ่นั้นเทียนเซี่ยจื้อกับเตี้ยเซี่ยจื้อตอนนี้ใบหน้าซีดเผือกเสื้อผ้าขาดลุงหลังทั้งสองคนมองดูพวกเสี่ยวเหยียนด้วยความเครียดแค้นและพยาบาทกลับไม่ได้ทำการโจมตีพวกเสี่ยวเหยียนต่อเพียงแค่สะกดกั้นความเจ็บปวดนั้นลงไปแล้วพวกเขาต่างหลบหนีกันไปคนละทิศคนละทาง พอเห็นสองคนนั้นกำลังแยกย้ายกันหนีเหยาเฉินก็เข้าไปสกัดเตี้ยเซี่ยจือไว้พร้อมกับใช้ฝ่ามือทำการผนึกขั้วอากาศรอบกายอย่างแน่นหนาเราผู้เฒ่าแม้ตายก็จะลากเจ้าไปด้วย พบว่าร่างกายเนี่ยไม่อาจขยับได้เตี้ยเซี่ยจื้อเองก็เตรียมตัวจะระเบิดร่างกายของตัวเองเหยาเฉินพอเห็นว่าฝ่ายตรงข้ามเตรียมตัวจะระเบิดตัวเองเขาเองก็ไม่รอช้าใช้หนึ่งฝ่ามือประทับเข้าไปที่กลางอกของเตี้ยเซี่ยจื้อสลายพลังชีวิตของเขาให้หายไปปานยุทธที่กำลังพุ่งพล่านในกายนั้นสุดท้ายก็สงบลงพร้อมกับชีวิตของเตี้ยเซี่ยจื้อดับลงไปปีศาจเฒ่าเฉาโฉดด้านราคะแห่งทวีปมัชฉิมตอนนี้ได้จบชีวิตลงที่นี่แล้วภายใต้เงื้อมือของเหยาเฉินหลังจากสังหารเตี้ยเซี่ยจื้อได้แล้วเหยาเฉินก็รูปเอาแหวนบรรจุจากในมือของเตี้ยเซี่ยจื้อให้กับเสี่ยวเหยียนหลังจากนั้นก็มองไปที่ทางหนีของเทียนเซี่ยจื้อพร้อมกับตะโกนบอกเสี่ยวเหยียนว่าดูว่ามีแผนที่โบราณหรือไม่ข้าจะไล่ตามเจ้านั่นไปก่อนหลังจากพูดจบเหยาเฉินก็หายตัวออกไปจากที่เดิมมองดูเหยาเฉินนั้นไล่ตามเทียนเซี่ยจื้อไปเสี่ยวเหยียนก็คว้าแหวนบรรจุไว้ปรากฏว่าในมือของเสี่ยวเหยียนตอนนี้มีแหวนบรรจุทั้งหมดสองวง วงหนึ่งมาจากเตี้ยเซี่ยจื้ออีกวงมาจากเหรินเซี่ยจื้อตอนนี้เตี้ยเซี่ยจื้อกับเหรินเซี่ยจื้อนั้นสิ้นชีพไปแล้วจึงทำให้รอยวิญญาณที่อยู่ในแหวนนั้นแทบจะไม่มีความสำคัญเสี่ยวเหยียนสามารถลบได้อย่างง่ายดายหลังจากนั้นก็สำรวจภายในไม่มีพอเห็นท่าทางเสี่ยวเหยียนชัยรินกับถามใช่แล้วอาจจะอยู่บนตัวของเทียนเซี่ยจื้ออย่างไรเขาก็อาวุโสมากสุดเสี่ยวเหยียนพูดขึ้นพร้อมกับม้วนคัมภีร์สีทองปรากฏขึ้นมานี่คืออะไรพอเห็นม้วนคัมภีร์คุ้นตานั้นชัยรินกับเซียวเอี้ยเซียนอุทานขึ้นร่างอมฤตทักษะยุทธที่ประมูลจากในงานนึกไม่ถึงว่าตี้เซี่ยจื้อกลับเป็นคนได้ไปคิกคิกสุดท้ายก็เป็นของพวกเราอยู่ดีเสี่ยวเหยียนกำม้วนคัมภีร์นี้ไว้ ร่างอมฤตคือทักษะยุทธชั้นฟ้าขั้นต้นตอนนั้นเขาเองก็อยากได้แต่สุดท้ายกลับประมูลไม่สำเร็จหลังจากนั้นยังนึกเสียดายอยู่เลยไม่คิดว่าสุดท้ายก็มาตกอยู่ในมือเขาอยู่ดีพวกเราไม่ต้องเสียเงินสักแดงกลับได้ของดีมาไม่น้อยเซียวอี้เซียนพูดขึ้นเจ้าสามคนนี้ดูดซับพลังจากสตรีมีจุดจบแบบนี้ก็สมควรแล้วชัยหลินเองก็ไม่ชอบขี้หน้าสามคนนี้มากนักเซียวเอียนเองก็เห็นด้วยสามคนนี้ก่อกรรมทำชั่วมามากมายย่ำยีหญิงสาวไปไม่รู้มากน้อยเท่าไหร่ตอนนี้ตายอย่างอนาถก็สมควรแล้วไม่รู้ทางอาจารย์เป็นอย่างไรบ้างเซียวเหยียนพูดขึ้นวางใจด้วยพลังฝีมือของเหยาเฉินเทียนเซี่ยจือหนีไม่รอดแน่นอนเซียวเอี้ยเซียนพูดเซียวเหยียนเองก็เห็นด้วยในจังหวะจะพูดนั้น ก็ปรากฏเสียงท้ารมขึ้นมา ตามด้วยร่างเงาที่คุ้นเคยนั้นไม่กี่ทีก็ปรากฏเบื้องหน้าเซียวเหยียนก็คือเหยาเฉินนั่นเองหลังจากตามไล่ฆ่าเทียนเซี่ยจื้อไปเมื่อคู่ฮ่าฮ่าคราวนี้หนำใจจริงๆทันทีที่มาถึงเหยาเฉินก็หัวเราะนี่แค้นในอดีตนั้นกับสามตาเฒ่านี่ตอนนี้ได้รับการชำระเรียบร้อยแล้วนับว่าแก้ปมในใจไปได้อีกปมหนึ่งอาจารย์เซียวเหยียนพูดเอาไปพอเห็นท่าทางเซียวเหยียนเหยาเฉินก็รู้ว่าเขากำลังจะพูดอะไร หลังจากนั้นก็นำชิ้นส่วนแผนที่เก่าๆให้กับเซียวเหยียนพอเห็นชิ้นส่วนแผนที่นี้เซียวเหยียนค่อยสบายใจมือเซียวเหยียนตอนนี้สั่นไปหมดเพื่อรวบรวมแผนที่โบราณให้ครบถ้วนเขาใช้เวลาสืบหาเป็นสิบปีนับว่าสวรรค์เองก็เมตตากับเขาอยู่บ้างเพลิงมารบัวพิสูจน์ไม่ว่าอย่างไรเจ้าก็ต้องเป็นของข้ามองดูชิ้นส่วนแผนที่นั้นแววตาเซียวเหยียนเป็นประกายแรงกล้ามากรีบไปกันก่อนเมื่อคู่ตรงนี้เกิดการต่อสู้คึกโคมไม่ช้าเร็วต้องมีผู้แก่งกล้ามาแน่พวกเราไม่กลัวก็จริงแต่ถ้าคนอื่นรู้ว่าแผนที่โบราณทั้งฉบับอยู่ในมือพวกเราอาจเกิดปัญหายุ่งยากขึ้นมาก็ได้เยาเฉินพูดขึ้นได้เซียวเหยียนเองก็เห็นด้วยหลังจากนั้นเขาก็สะกดอารมณ์ความอยากรู้อยากเห็นลงไปเขารู้ดีหากข่าวนี้แพร่งพรายออกไปสิ่งที่ตามมากลับไม่ใช่แค่ปัญหายุ่งยากเท่านั้น ถ้าเป็นชิ้นส่วนแผนที่แผ่นเดียวก็แล้วไปแต่ในมือเขากลับมีแผนที่ทั้งฉบับดังนั้นแรงดึงดูดจึงเพิ่มขึ้นเพราะใครๆก็รู้เมื่อมีแผนที่โบราณฉบับนี้จะได้รับข้อมูลเกี่ยวกับเพลิงมารบัวพิสูจน์และเพื่อไฟพิเศษชนิดนี้ต่อให้ขุมกำลังหอดาวตกแข็งแกร่งแบบไหนก็จะตกอยู่ในสภาวะสงครามทันทีไปเยาเฉินโบกมือบอกกับพวกเสี่ยวเหยียนหลังจากพวกเสี่ยวเหยียนไปแล้วบริเวณแถวนี้ก็เงียบสงบกว่าสิบนาทีในที่สุดก็มีเงาคนกว่าสิบคนปรากฏขึ้นมามองดูสถานที่แห่งนี้ด้วยความตกตะลึงพลังทำลายล้างที่น่ากลัวมากไม่รู้ว่าใครปะมือกันตรงนี้ถึงกับถล่มเทือกเขาหายไปทั้งแถบเสียงความสงสัยดังขึ้นหลังจากนั้นก็มีคนตาดีมองเห็นซากศพซากหนึ่งหลังจากนั้นพวกเขาก็พุ่งลงไปดูด้วยความแตกตื่นเป็นตี้เซี่ยจื้อหนึ่งในสามคู่เฒ่าปีศาจแมงป่องหมอนี่อยู่ระดับยอดเซียนพยุทธ์แล้วใครกันที่สังหารเขาได้ สามคู่เฒ่าปีศาจแมงป่องปกติเหมือนเงาตามตัวไม่เคยแยกห่างจากกันเตี้ยเซี่ยจื้อสิ้นใจอยู่ตรงนี้อีกสองคนก็คงประสบเคราะห์ไม่แพ้กันแน่เชอเจ้าสามคนนี้ก่อกรรมไว้มากตายก็สมควรแล้วเป็นยอดฝีมือคนใดกันถึงกับมีความสามารถระดับนี้สามคนนี้ประสานกำลังเทียบชั้นผู้แก่งกล้าระดับกึ่งเทพยุทธ์ยังได้ ขณะคนเหล่านี้ตกใจกับการตายของเตี้ยเซี่ยจื้อกลุ่มของพวกเสี่ยวเหยียนก็ไปไกลมากแล้วเหนือยอดเขาเขียวชอุ่มแห่งหนึ่งห่างจากสนามรบก่อนหน้านี้ออกไปไกลลิบ เสียงท้ารมพันดังขึ้น ตามด้วยเงาร่างหลายสายปรากฏกายเหนือยอดเขาปรากฏว่าเป็นกลุ่มของเสี่ยวเหยียนที่นี่น่าจะไม่มีใครไล่ตามมาแล้วนะกลิ่นอายตลอดเส้นทางก็ถูกฆ่าขจัดไปหมดต่อให้เป็นผู้แก่งกล้าระดับเทพพยุทธ์ก็ยากจะสามารถสะกดรอยตามพวกเราได้เยาเฉินพูด เซียวเหยียนเองก็เห็นด้วย ดอกผลคราวนี้นับว่าอุดมสมบูรณ์มาก สามปีศาจเท่านั้นเป็นพวกเร็วซามแต่สมบัติค่อนข้างมั่งคั่งทว่าสุดท้ายก็เป็นของพวกเซียวเหยียนอยู่ดี ลองเปิดดูแผนที่โบราณข้าอยากรู้จริงๆถ้านำมาต่อกันทุกส่วนแล้วจะมีหน้าตาแบบไหนกัน เหยาเฉินเองก็อยากรู้อยากเห็นเหมือนกันหลังจากนั้นเหยาเฉินทำการกางม่านอากาศออกมาเพื่อทำให้สถานที่แห่งนี้ไม่มีใครสามารถตรวจพบได้พอได้ยินแบบนั้นเซียวเหยียนก็ทำการเรียกแผนที่อีกสามชิ้นขึ้นมาแล้วทำการต่อแผนที่สามชิ้นนั้นด้วยความเบามือที่สุดเขาเองตอนนี้ตื่นเต้นจนมือสั่นไปหมดเซียวเหยียนเริ่มทำการประกอบทางด้านแผนที่นั้นอย่างช้าๆในที่สุดก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างหลังจากนั้นเซียวเหยียนก็นำแผนที่ชิ้นสุดท้ายนั้นวางลงไปอย่างเบามือภายใต้แววตาตกตะลึงมากมาย บนแผนที่ซึ่งประกอบเสร็จแล้วปรากฏลายเส้นภูเขาแม่น้ำแต่ลายเส้นที่ว่านี้กลับไม่ได้ระบุเป้าหมายชัดเจน ว่าอยู่ที่ใดกัน นี่เซียวเหยียนมองดูลายเส้นบนแผนที่นั้นด้วยความสับสน ความกระตือรือร้นในตอนแรกหายไปจนหมดหรือแผนที่โบราณที่เขาเสาะหามานานนับสิบปีกลับเป็นเพียงแค่กระดาษแผ่นหนึ่งเท่านั้นอย่าเพิ่งร้อนใจไปแผนที่นี้เก่าแก่มากไม่มีทางหลอกลวงแน่ในนั้นต้องมีปริศนาซ่อนอยู่แน่นอนเหยาเฉินพูดขึ้นมาเซียวเหยียนก็ถอนหายใจออกมาแล้วก็พร้อมกับมองดูแผนที่นั้นเพื่อหาจุดหมายปลายทางที่ว่ามีอะไรผิดปกติในแผนที่นี้บ้าง ลองหยดเลือดลงไปดูเหยาเฉินใช้ความคิดพอได้ยินแบบนั้นเซียวเหยียนก็กรีดนิ้วตัวเองหยดเลือดลงไปบนแผนที่ ทว่าทุกคนดูอยู่นานบนแผนที่นั้น กลับมีเพียงคราบเลือดไม่มีการตอบสนอง พอเห็นแบบนั้นเหยาเฉินก็ถอนหายใจและก็ส่ายหน้าเขาเริ่มใช้ความคิดอย่างจริงจังพอเห็นว่าเซียวเหยียนนั้นมีความผิดหวังอยู่ในดวงตาชัยหลินเองก็ส่ายหน้าแต่นางเองก็ไม่กล้าพูดอะไรขึ้นมา นางรู้ว่าเซียวเหยียนทุ่มแรงกายแรงใจไปมากมายเพื่อเพลิงมารบัวพิสูจน์แต่ตอนนี้อุตส่าห์หาชิ้นส่วนแผนที่จนครบแต่สุดท้ายกลับไม่ได้อะไรจึงเป็นความสะเทือนใจต่อเซียวเหยียนมากความเงียบปกคลุมอยู่นานบรรยากาศก็เริ่มกดดัน ความหฤหันแห่งชัยชนะก่อนหน้าหายไปจนหมด ความเงียบก็เริ่มอยู่พักใหญ่ในที่สุดเซียวเหยียนก็ถอนหายใจมองดูแผนที่จากนั้นก็พูดว่าในเมื่อไร้ประโยชน์จะเก็บเอาไว้ทำไม เซียวเหยียนใช้ไฟวิเศษกลุ่มหนึ่งบนฝ่ามือเริ่มเผาไปที่แผนที่นั้น กิริยาเฉียบพลันของเซียวเหยียนทำให้เหยาเฉินเองก็ตกใจพร้อมกับร้องว่าทำไมแผนที่นี้ถึงไม่ถูกไฟไหม้ พอได้ยินแบบนั้นเซียวเหยียนและอีกสองคนก็มองดูเปลวเพลิงนั้นไม่ผิดจริงๆ ไม่ว่าเปลวเพลิงของเซียวเหยียนจะแผดเผาอย่างไรแผนที่นั้นก็ยังคงมีสภาพเดิมไม่มีอาการว่าจะกลายเป็นเถ้าถ่านเพิ่มกำลังไฟเข้าไปอีกเหยาเฉินมองแผนที่นั้นที่ตอนนี้ไม่มีความผิดปกติอะไรไฟวิเศษเซียวเหยียนนั้นประกอบขึ้นจากไฟวิเศษสี่ชนิดพานุภาพจึงร้ายแรงมากเผาภูเขาต้มทะเลก็ได้แต่ตอนนี้กลับไม่สามารถทำลายแม้แต่กระดาษแผ่นหนึ่งได้ พอได้ยินแบบนั้นเซียวเหยียนก็ยิ่งโหมเปลวเพลิงแรงขึ้นไปอีกหลังจากเซียวเหยียนเพิ่มความแรงของแผนที่เข้าไปอุณหภูมิของพระสุธาอากาศแห่งนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นจนแบบแทบแห้งแล้งหนักกว่าเดิมแต่แผนที่นั้นยังคงไม่มอดดับแต่ที่แปลกไปกว่านั้นก็คือแผนที่เริ่มเด่นชัดขึ้นมาแสงสว่างเริ่มมากขึ้นราวกับว่าลวดลายบนนั้นจะปรากฏออกมาจริงๆพอเห็นแบบนั้นทุกคนเองก็ตกใจและก็ดีใจด้วยไม่รอพวกเขาเนี่ยพูดอะไรเซียวเหยียนเพิ่มแรงไฟเข้าไปอีกหลังจากเปลวเพลิงนั้นร้อนไปถึงจุดใดจุดหนึ่งแผนที่ก็กระตุกลวดลายบนนั้นก็ปรากฏออกมาสุดท้ายมีอักขระปรากฏขึ้นด้วย สองบุหรันเคียงคู่เก้าดารารวมเป็นหนึ่งฟ้าดินอุทกทนเพลิงมารสำแดงกายเยาเฉินอ่านอักขระโบราณเหล่านั้นอย่างช้าๆนี่หมายความว่าอะไรกันเซียวเหยียนถามขึ้นเยาเฉินก็ได้บอกว่าสองบุหรันเคียงคู่เก้าดารารวมเป็นหนึ่งหมายถึงปรากฏการณ์พิเศษชนิดหนึ่งแต่ปรากฏการณ์นี้พันปีจะมีสักรอบฟ้าดินอุทกทนก็คือความผิดปกติที่เกิดจากปรากฏการณ์พิเศษนั้นประโยคสุดท้ายเจ้าคงเข้าใจอยู่แล้วในวันที่เกิดเหตุการณ์ฟ้าดินอุทกทนเพลิงมารบัวพิสูจน์จะถือกำเนิดบนโลกมนุษย์ พันปีจะมีสักรอบนั่นใหญ่ไม่ใช่หมดโอกาสแล้วงั้นหรือเซียวเหยียนพูดขึ้น นับจากขนก่อนนี่ก็ผ่านมาเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดปีแล้วก็หมายความว่ายังมีเวลาอีกสามปี เยาเฉินพูดขึ้น ก็ดีเพลิงมารบัวพิสูจน์แข็งแกร่งมากอย่าว่าแต่เจ้าต่อให้ข้าก็ยังหมดปัญญาพิชิตมันได้หากฝืนใช้กำลังจะถูกมันแว้งกัดเวลาสามปีกลับเป็นโอกาสให้เจ้าได้เพิ่มพูนพลังฝีมือเจ้าต้องบรรลุระดับเทพยุทธ์ให้ได้ในสามปีหาไม่เจ้าก็ทำได้แค่มองดูตาปิบๆในขณะที่มันปรากฏสู่โลกภายนอก เฮ้ยลำบากมาตั้งหลายปีเพื่อให้ได้รับข้อมูลเพียงเท่านี้เสี่ยวเหยียนเองก็อดจะยิ้มขืดไม่ได้ตามที่เขียนไว้บนแผนที่หากถึงเวลาแล้วเพลิงมาจะถือกำเนิดจริงใครต่อใครก็มีโอกาสพิชิตมันพอเหยาเฉินเนี่ยได้ยินแบบนั้นก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันเฮ้ยเซียวเหยียนถอนหายใจมองดูแผนที่โบราณปราศจากความเปลี่ยนแปลงในเปลวเพลิงยื่นมือเข้าไป การจะนำมันออกมาทว่าในจังหวะนั้น มือเขาแตะแผนที่ลวดลายดอกบัววิจิตรพิสดารกับเปล่งแสงคล้ายกับมีชีวิตกลายเป็นกระแสไฟสายหนึ่ง แล้วพุ่งเข้าไปที่หน้าผากเซียวเหยียน เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นโดยทันทีทำให้เหยาเฉินเองก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกัน โอเคครับ เจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าแล้วกันนะครับ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะ